Part ที่แล้วเราได้นักเตะตัวเทพอย่างควาลัสเคเลียเข้ามาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ถือว่าครบทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับใน part นี้นะครับคุณผู้ชมเราจะมาลุยกันในศึก ยู ซี แอล ต้องเจอกับเรอัลมาดริดด้วยครับเจอแต่หัววันเลยก็จะไปก็ไปรับชมพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ คุณกำลังหาร้านเติมเกมอยู่ใช่ไหมต้องนี่เลย Over Top Up ฮะร้านเติมเกมคุณภาพที่มีเกมต่างๆให้เติมเยอะแยะมากมายแอดมินบริการรวดเร็วฉับไวสำหรับแฟนๆ EAFC ก็มีบริการเติม FC Point ในราคาสุดคุ้มหากสนใจลิงก์อยู่ที่ด้านล่างเลยครับผมสำหรับ fc 25 บริการเติม FC Point ก็มาแล้วนะครับผมโอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับเพราะว่าผมมา SacrificeGamer เจ้าเก่าเจ้าเดิมเลยครับและคุณกำลังอยู่กับเกม fc 25 กลับมาอยู่กับ Manchester United ซีซั่นที่สาม part ที่ ห้า แล้วนะครับและก่อนที่จะไปรับชมไม่อย่าลืมมาช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง SacrificeGamer ครับ part นี้ก็ขอหนึ่งร้อยไลค์เช่นเคยครับและขอคนหนึ่ง sub พาช่องไปถึง สามหมื่น Subscribe ด้วยนะครับผมใครยังไม่กดก็รบกวนครับกดให้ผมด้วยนะครับมาฮะเรามาเล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ขออนุญาตคุยหน่อยละกันนะครับผมใครดูเกมที่เจอกับนิวคาสเซิลครับคุณผู้ชมเป็นยังไงคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างเลยนะครับว่าเป็นที่แผนหรือเป็นที่นักเตะนะครับผมก็ยังไงก็ลองดูแล้วกันนะครับคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับเอ่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดนี้นะครับมาฮะเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อเลยดีกว่านะครับผมเกมแรกครับผมเราจะไปเจอกับโอลิมปิกลียงในศึก ยู ซี แอล เกมแรกนะครับผมเป็นรอบเอ่อลีกแล้วกันนะพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผมไปฮะก่อนเกมครับคุณผู้ชมฮะทางด้านของลียงมาในแผน ห้า สาม สอง Holding นะครับกองหน้าเป็นโกเลโนจับคู่กับเอ่อเทโซดี้นะครับกองกลางมีโตลิโซนิโก้แล้วก็มังกาล่านะครับผมหลังห้าผมมีทราเคียฟิโก้ครับผมเนกาเต้คามาต้าแล้วก็โลมามี่ฮะโกเป็นเปรี่นะครับก็ยังไม่มีการแข่งใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเป็น ยู ซี แอล เกมแรกนะครับส่วนนักเตะของเราก็ลองแผนนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับบอกเลยว่าตอนนี้ฟอร์มแต่ละคนนี่โคตรดีครับพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผม let's go เอาละครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมอยู่กันที่โอลด์แทฟฟอร์ดครับบ้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เตรียมตัวลุยกันเลยดีกว่าว่าฟอร์มเกมแรกของศึก ยู ซี แอล จะเป็นยังไงนะครับผมพร้อมนักเตะใหม่อย่างทางด้านของควารัสเคเลียด้วยไหลมาตอนนี้บอมเด้ควารัสเคเลียควารัสโจเนียวไงควารัสดึงมาแล้วรอเพื่อนวิ่งแล้วบอลต่อไปเนี้ยบอลมาจึงแล้วก็ยกมาตอนนี้ควารัสลุกมาควารัสตัวนี้ตบมาต่อแล้วก็โอ้ยเจ้านี้เอาเข้าเฉยเลยอ่ะโอ้โห โอ้ยดวงมันจะยิงได้ครับผมแล้วฝั่งตรงข้ามทำเข้าประตูตัวเองครับเฮียอะไรวะน่ะ โอ้เนี่ยบอลเจเนี้ยผมดูว่าดยองยกมาต่อคารัสเกเลียจะจ่ายเข้ากลางตบมาโอ้โหแล้วก็ฝั่งตรงข้ามทำเข้าประตูตัวเองเองเลยครับ โอ้ดวงมันจะได้ประตูอ่ะเนาะ อะไรครับเนี่ย เทคโกตบเข้ากลางมาต่ออีกทีครับเนโก้ครับ มาถึงบาเลล่าตัวมาต่อนี้เกรโนเกรโนตัวนี้เอาไงไหลมาต่อตรงกลางแล้วก็แล้วก็เลือกใจยิงแล้วฝั่งตรงข้ามเราเข้าก่อนเอา จาน อะไรของจานครับนี้ โอ้โหนี่ฮะวิ่งเข้ามาเข้าก่อนโอ้โห มันทิ้งตัวนอกกรอบจาน โอ้แล้วบอลเจ้านี้ครับผม ซ้ายได้อยู่โอ้โหเซฟได้ครับผมสวยงามสวยงามบอลมาเข้าทางต่อตัวนี้แล้วไหลลงมาเลยครับบอลมาที่เจ้านี้โคพาเมอร์ อ่าแล้วผมพาเมอร์เจ้านี้พาเมอร์ปั่นเลยลูกนี้ไม่ได้ครับโอ้โห ไหลมาตอนนี้บอลมาเทียบบอลเด้บอลเด้มาเองต่อโอ้โหจังหวะนี้จาน และโดนหัวโอ้ลูกนี้บอลติดนิดนึงแต่ยังเข้าทางฝั่งตรงข้ามมารอดไปครับแล้วบอลจะนี้เอาเอาอีกแล้วครับโอ้โหเหี้ยอะไรครับเนี่ย โอ้โหแต่ละลูกที่ได้โคตรแปลก ไอ้เหี้ย โอ้นี่ครับบอลจังหวะนี้ครับผมดูฮะโกเตะติดแล้วบอลมาตอนนี้ดูดิฮะ
Got to play
เล่นกันอะไรก็รู้แล้วมันจะเคลียร์ทิ้งแล้วมาเตะเข้าโยเคเลสแล้วก็บอลลอยเข้าประตู
They weren't going to miss from there.
แม่งเอ้ยเตะใส่โยเคเลสซะโอ้โหเป็นไงพักอกเข้าประตูซะ เหลือเชื่อว่ะ กิฟโก้ตัวนี้ดึงไปแล้วดึงไปเองตัวนี้เอาไงฮะนี่ฮะโดนหน้าของฮาคิมิชนแต่บอลยังไปต่อได้ฝั่งตรงข้ามยังรอดอยู่บาเลล่าจ่ายเข้ามาต่อตรงกลางและบอลที่ยิงก็โอ้โหคอสตาบินบอกแล้วคอสตาบอกกูบิน เตโอวิ่งมาแล้วจังหวะนี้แล้วก็แทงขึ้นมาต่อข้างหน้าครับบอลมาได้อยู่แล้วก็จ่ายขึ้นมาต่อข้างหน้าสวยครับบอลมาถึงตรงนี้บาเบ้บาเบ้ดึงมาแล้วดึงมาแล้วจะตบมาต่อตรงกลางแล้วก็ยิงซ้ายเลยลูกนี้ก็โอ้โหฉันแหลบกันลูๆครับผม ยังไม่ได้ฮะเตโอลงมาต่อบอลมาให้ที่จังหวะนี้ได้อยู่แล้วก็แทงมาต่อโอ้โหสวยครับแล้วบอลอยู่นี่เห็นโคพาเมอร์อยู่กลางเปิดมาต่อที่โคพาวเมอร์โคลูกนี้โอ้โหเปดี้เซฟได้ครับเฟอร์รี่ฮะไม่เปดี้ บอลมาที่ควาลัสเกเลีย จ่ายมาต่อครับบอลมาถึงได้อยู่ว่าเตโองเดสและมาถึงจุดนี้ควาลัสเกเลียไปแล้วครับผมสปรินต์มาแล้วจังหวะนี้แล้วก็เห็นอยู่พอดีเปิดมาต่อโอ้โหสวยๆเลยตัวนี้ยังก็ยิงลูกนี้โอ้โหฉันแหลบไม่ได้ครับโกไม่ปัดได้ ไหลมาถึงจุดนี้ครับบอลลงมาต่อให้ที่
We'll be hoping they can continue that level in the second half.
มังกาล่า มังกาล่าเอาไงนะดึงหนีดึงหนีอย่างเดียวไม่ทำอะไรนะดึงหนีอย่างเดียวแล้วตบมาต่อตรงกลางครับบอลนี้เตโอมาเข้า แล้วก็จ่ายมาตอนนี้โอ้โหมีช่องลูกนี้ยิงลูกต่อโอ้โหโดนจนได้ครับ ไอ้เชี่ย โอ้โหนี่ฮะโล่งแบบนี้ครับผมแล้วก็เดลิทก็เข้าไม่ทันเลยครับผมทิ้งห่างเกินไปครับ
Well, we can have a And the goalkeeper just
อุกาเต้ตัวนี้ไหลขึ้นมาต่อครับบอลมาให้ที่เฟกิเดียง พาเมอร์ครับคืนมาก่อนเลยครับบอลมาถึงตัวนี้ได้อยู่ครับแล้วมีช่องต่อเจ้านี้แทงมาสวยครับบอลมาต่อโคพาเมอร์ยัดไปลูกนี้ได้ไหมอีกทีก็ได้ไหมได้ไหมได้จนได้ครับผมโอ้โหไอ้เหี้ยดวงมันจะได้ นี่ฮะยิงมายิงกลับไม่โกงครับผมส่วนทีเดียวก็มาเป็นประตูเลยครับสามประตูต่อหนึ่งครับ นี่ครับโคพาเมอร์จับมายิงลูกแรกติดยิงลูกที่สองติดมาลูกที่สามนี้ดึงมาแล้วก็โล่งๆเลยครับเรียบร้อย
Danger zone. If you do
โอ้โหดวงมันจะได้อะเนาะ
punished.
มังกราตัวนี้ลงมาต่อแล้วก็จะตัดต่อยังไม่ได้ครับบอลตัวนี้ไปไหนอะไปไหนอะตัวนี้ไปไหนอะคำถามคือไปไหนแค่นั้นแหละไปไหนอะ ไปไหนอะ ไปไหนอะยังไม่ได้ครับบอลมาถึงตอนนี้บาเลล่าครับบาเลล่ามาแล้วบาเลล่าไหลขึ้นมาต่อบอลมาที่โกเลโนโกเลโนเดี๋ยวนี้โดนบังแล้วก็ยิงต่อเลี้ยวขู่ชนคานครับเชี่ยแม่งโคตรแข็งแกร่งเลยครับเตโอโยนมาต่อนี้ได้อยู่ครับโยเคเลสมาถึงตรงนี้มองก่อนมองก่อนว่ามีใครบ้างตรงกลางได้อยู่ครับบอลมาให้ที่จังหวะนี้ฟากิเดยองเดยองมีช่องลองปั่นขวาด้วยลูกนี้ก็โอ้โหไม่ตรงกรอบครับผมเดยอง แล้วบอลมาที่มังกาล่าครับ มังกาล่าไหลลงมาแล้วบอลมาที่นิโก้ ฝั่งเราต้องค่อยๆใจเย็นๆครับผมยืนบังๆไว้ให้มันลกๆเข้าไว้ครับเดี๋ยวก็ได้ แล้วตกมาต่อตรงนี้ลิงโอ้โหโดนจนได้ครับ What What the fuck เชี่ยฝั่งตรงข้ามจ่ายบอลโคตรดีครับคุณผู้ชม โอ้โหนี่ครับบอลใหญ่ดูครับเขามากันง่ายๆเลยครับดูฮะเราเข้าวืดด้วยครับผม
And the movement
โอ้โหแล้วก็ยิงมุมแบบนี้มันโคตรคมฮะ
it's a simple
มาเลสเกเลียดึงมาต่อแล้วบอลไหลมาถึงตัวนี้ครับบอลมาให้ที่โยเกเรส เล่นกับวันทูครับค่อยๆไปครับตัวนี้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปตัวนี้แล้วก็ยกข้ามมาต่อได้อยู่ครับบอลไหลมาถึงนี้โยเคเลสยัดไปแล้วลูกนี้โอ้โหเบลลี่เซฟได้ครับแต่ยองเห็นช่องข้างบนว่างอยู่พอดีครับแล้วก็ไหลมาต่อนี้ได้อยู่แทงมาเลยครับสวยบอลมาถึงนี้โคพาเมอร์พาเมอร์ยกข้ามมาต่อนี้ได้อยู่ไว้โยเคเลสได้อยู่โยเคเลสยิงเลยลูกนี้โอ้โหก็ติดครับแล้วบอลยังเข้าทางต่อเจ้านี้บอลมาที่ฟาเบเด้ครับเอาใหม่ ยกข้ามมาต่อนี้สวยครับบอลมาถึงนี้โคพาเมอร์ยิงเรียบร้อยโอ้โห สี่สองครับผมนาทีที่แปดสิบเจ็ดนะ โอ้โหสวยงามจริงๆครับฝั่งตรงข้ามถึงจะยิงเราได้แต่เราก็ยิงคืนได้เหมือนกันครับ โคตรเดือด โอ้โหเนี่ยบอลเจอนี้ครับผมดูฮะแฟรงกี้เดยองมองอย่าเลยยกข้ามมาเดี๋ยวนี้โคมาเวอร์บอกเสร็จกูวะแบบนี้
Stride,
โอ้โหบอลเล่ซัดเต็มข้อแล้วเต็มแข้งฮะ
there.
และก็หมดเวลาครับผม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะลียงด้วยสกอร์สี่ประตูต่อสองครับ
Yeah, it's the start they would have wanted.
ยัง เดือดยังเดือด
Three points on match day one. You can't complain about that.
ใช้ได้เลยครับฟอร์มเกมแรก
Forward to the next one now.
สถิติของเกมนี้ครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครองบอลอยู่ที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสยิง สิบสี่ ครั้งได้มา สี่ ลูกนะครับส่งสำเร็จ หนึ่งร้อยสอง ครั้ง tackle ห้าสิบ ครั้งชนะไป สิบ ครั้งนะครับคุณผู้ชมเลี้ยงบอลสำเร็จ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ยิงแม่นยำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่งแม่นยำอยู่ที่ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมเอาละครับคุณผู้ชมเกมเจอกับเบรนท์ฟอร์ดเดี๋ยวผมจะ simulate match ไปเลยนะครับ แมนยูชนะด้วยสกอร์ สองศูนย์ ครับผมเฟเดริโกบาเบเด้ยัดไปเลย สอง เม็ดครับอิ่มๆและเกมถัดไปครับคุณผู้ชมอยู่กันในศึกคาราบาวครับครับผมจะเจอกับ Nottingham Forest นะครับพร้อมแล้วก็เราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผมก่อนเกมครับทางด้านฟอเรสต์มาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง วาย ครับกองหน้าเป็นโอคาฟอร์ครับกองกลางตัวรุกเป็นกิฟไว้นะครับตัวรับเป็นมอร์ตันกับเพรสบี้ครับปีกขวาโจต้าปีกซ้ายเป็นมินฮยอกครับผมกองหลังอิบาเนสจับคู่กับอูปาเมกาโน่ครับผมแบ็คขวาคาเรเบรียแบ็คซ้ายเป็นทางด้านของมาเทลสแตทครับโกเป็นมิเกลนะครับห้าเกมล่าสุดนะครับผมชนะสองแพ้หนึ่งเสมอสองนะครับผม Tactical Preset มาในแบบ Counter Attack ครับผมรับต่ำรอสวนนั่นเองฮะ Key Attack มีสองคนครับผมโอคาฟอร์กับมินฮยอกนะครับในส่วนนักเตะของเรานะครับผมขออนุญาตเปลี่ยนหนึ่งตำแหน่งครับผมมาตายเดลิกเหนื่อยนะครับผมก็ต้องเป็นทางด้านของลิซันโดมาติเนสที่จะมาเป็นคนรับหน้าที่นะครับไปฮะเดี๋ยวพร้อมแล้วเราก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับที่เหลือก็นักเตะชุดเดิมเลยครับคุณผู้ชม เอาละครับฝากกดไลค์
We're here to enjoy a matchup that football fans are sure to relish.
กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็น กำลังใจในการทำคลิปของช่อง SacrificeGamer ครับผมเกมนี้นี่
Which side will step up and deliver?
เรามาเยือนนะครับ
It's all coming up next on E A T V.
เดี๋ยวยองต้องดึงก่อนนะดึงตัวประกบถอยออกมาก่อนค่อยๆหาช่องกันไปครับเดี๋ยวนี้
Spell of
ไหลมาต่อบอลมาที่นั่งโคพาเมอร์พาเมอร์ดึงมาแล้วดึงมาแล้วเดี๋ยวนี้บอลมาต่อเดยองเดยองไหลมาต่อนี้ได้อยู่แล้วก็ลงมาต่อโอ้โหมันหาช่องไม่ได้เลยครับบอลอย่างนี้บอลเด้มันมีตัวบังหน้าอยู่แล้วบอลนี้ได้อยู่ฮะยิงเลยแล้วกันลูกนี้คอลัสกิเลียไม่ได้ครับโอ้โห บอลมาต่อฮะเจ้านี้ฮัสซันโอดอย โอดอยเจ้านี้เอาไงโอดอยมาเองโอดอยมาเองตัวนี้ตบมาต่อแล้วก็ยิงลูกนี้ก็โอ้โหชนเสาครับยังรอดไปอยู่ฮะทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แล้วบอลมาต่อตัวนี้ตบลงมาต่อบอลมาที่ฟาเด้ครับ ฟาเด้มองแล้วโจนี้มองแล้วต่อตรงกลางมันว่างบอลมาถึงตัวนี้โยเครส ค่อยๆไปอะค่อยๆเป็นค่อยไปค่อยๆหาช่องกันไปตัวนี้มีช่องแน่นอนมีช่องแน่นอนตัวนี้มีช่องแน่นอนแล้วก็ยิงกันลูกนี้เรียบร้อยครับผมโอ้โห หาช่องจนได้ครับผมแล้วควาลาสกิเลียจัดให้ครับ
Way to make an impact.
หนึ่งประตูต่อศูนย์นะ
Well, here's the replay, and it's a nice ball in behind from Valverde.
นี่ครับผมบอล จะให้ดูครับผม ผมไปได้ครับแทงมาต่อลูกนี้โอ้โห โคตรสวยแล้วควาลาสกิเลีย
And what a finish.
โล่งแบบนี้ก็ปั่นขวาไปเลยครับคมๆฮะ
It goes the power. It was never in doubt. He just looks so confident running through.
อย่าง สวย โอ้โหปั่นงามๆฮะ ฮาโตะแทงเข้ากลางมาต่อบอลมาที่โอกาฟอร์ โอกาฟอร์จะเรียกไงฮะโอกาฟอร์ดึงมาก่อนครับบอลไหลลงมาต่อบอลที่โจต้าโอกาฟอร์อีกที
Attack this.
แล้วก็เอาไงฮะโอกาฟอร์ยิงไกลเลยลูกนี้ก็โอ้โหคอสตายังเอาอยู่แล้วบอลหัวทิ้งไปไม่ทันครับเดี๋ยวยองอีกทีมองค่อยๆมองกันไปครับค่อยๆหาทางกันไปครับเดี๋ยวก็มีช่องนะจังหวะนี้
Gyökeres.
แล้วบอลมาแล้วจังหวะนี้โดนวิ่งตามโดนวิ่งตามจังหวะนี้โดนวิ่งตามมีช่องแน่นอนจะแทงมาเลยแล้วก็ตบมาต่อจังหวะนี้ได้ไหมเอาเข้าประตูตัวเองอีกแล้วครับไอเชี่ย ดวงโคตรดี
Here we can watch it again, and it's really unlucky.
นี่ครับบอลจังหวะนี้ผมดูครับ ตบมาทะลุมาแล้วแล้วจริงๆจะ
To go down as an own goal.
ตบเข้ากลางครับไปกดผิดแล้วก็เรียบร้อยครับบอลเข้าประตูตัวเองกันอีกแล้วเชี่ยโยเคเลสมองแล้วจังหวะนี้ว่ามีเพื่อนไหมฮะจังหวะนี้ได้อยู่ค่อยๆเป็นค่อยไปฮะจังหวะนี้แล้วโยเคเลสดึงวิ่งไปเลยโยเคเลสจังหวะนี้วิ่งไปเลยแล้วก็จับมงโอ้โหได้ไปมงครับแล้วก็ล้ำหน้าเลยลูกนี้
There's not much the keeper can do here.
บอลมาถึงด้านของควารัสคิเลียครับควารัสคิเลียจ่ายมาต่อตรงกลางสวยครับบอลมาถึงตรงนี้บอลเด้ไม่ได้แต่บอลมาเข้าทางโยเคเลสโยเคเลสจังหวะนี้เอาไงดึงดึงแล้วตบมาตรงกลางบอลมาต่อที่พอวอลเกอร์ทุยโพพาเมอร์ฮะพอวอลเกอร์อะไรเรา โอ้โหสามศูนย์เลยครับ นี่ครับบอลจังหวะนี้ครับผม
Well, take a look at this. The manager won't be happy with how his team defended there.
ตบมา แล้วก็โอ้โหดูดิครับผม โคพาเมอร์จัด ให้ครับลูกนี้
Got to get rid.
ค มๆเลยครับ
Show some fight when you're trying to win.
ฟาลัสเจ้าเนี้ยเห็นข้างบนแล้วเตโอว่างอยู่ครับบอกเตโอบอกเดี๋ยวจัดให้ต่อครับเดี๋ยวรับงานต่อให้ บอลมาต่อนี้ได้อยู่ดึงดึงมาต่อดึงมาต่อตรงกลางหาช่องกันไปครับเจ้านี้ ค่อยๆดึงนะนี่ฮะเราต้องดึงตัวประกบค่อยๆดึงเข้าไปครับแล้วบอลต่อนี้วอปเด้วอปเด้ปั่นขวาโชว์ไปลูกนี้ก็โอ้โหสูงเกินไปฮะ และฝั่งตรงข้ามเปลี่ยนตัวนะครับผมคุณผู้ชมครับเอาทางด้านของฟิลิเป้กับเอเลียเข้ามาแทนโลกาแล้วก็โจต้านะครับ บอลบอลจะเนี้ยหัวทิ้งขึ้นมาผมก็เสร็จคณะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับบอลเด้มาหม่งไม่ได้บอลมาที่ควารัสเกเลีย ตบมาต่อครับบอลมาให้ที่เจ้านี้ครับบอลเด้ เดยองบอลเด้ครับ แล้วก็แทงขึ้นมาต่อครับบอลมาต่อให้ที่เตโอเปิดเข้ามาต่อลูกนี้สวยๆเลยแล้วก็โขกไปต่อก็เรียบร้อยเลยครับโอ้โหโยเคเรสนะสี่ประตูต่อศูนย์ครับผม โอ้โหแล้วเปิดโคตรสวยเตโอครับ
Yeah. Well, let's take a look at this again.
โอ้เนี่ยบอล เจนี้ผมดู ครับเตโอเอนเดสครับ
Cross is great.
เปิดเข้ามาต่อลูกนี้แล้วก็
It's difficult to defend, but it's all about someone getting the end of it.
กระโดด โขกลูกนี้โอ้ โหสวยๆเลยครับ
And what a superb finish too.
โอ้แล้วเปิด โคตรแม่น
Got himself free and beats the keeper well.
โอ้โห บอลมาที่สังคาเร่ครับผมจังหวะนี้มาต่อที่กิบไว้ กิบไว้ไหลมาต่อครับบอลมาที่ฮาโตะครับและจ่ายมาถึงตรงนี้เขาเล่นกันเร็วนะครับบอลที่ฮัสซันโอดอย โอดอยบังแล้วจุดนี้โอ้โหแล้วก็เข้าทางสวยเลยครับเข้าทางสวยจุดนี้แล้วตกมาต่อจุดนี้โอ้โหคอซ่ายังเซฟไว้ได้ครับเดยองดึงมาแล้วบอลอย่างนี้อุกาเต้ครับอุกาเต้ไหลมาต่อนี้สวยครับบอลมาถึงจุดนี้ได้อยู่แล้วก็ดึงมาต่อนี้แล้วก็มาถึงโคพาเมอร์ยัดเสาแรกไปเลยก็โอ้โหมิเกลเอาอีกแล้วครับ ตอนนี้เล่นสั้นกันอีกแล้วครับผมฮัสซันโอดอย โอดอยเจ้านี้ครับไปเองไปเองเจ้านี้ตัดซะนี่ชนแม่งเลยจุดโทษอีกแล้วไอเชี่ยเข้าวืด เอาแล้วบอลมาต่อเจ้านี้ครับผมขวาแน่นอนโอ้โหไปซ้ายเรียบร้อยเลยครับสี่หนึ่ง
Well, here it is again. He sent the
โอ้โห นี่ฮะกระโดดไป
kept his cool and slotted it.
คนละทาง ครับ พาราสเกเลียมองแล้วบอลมาต่อเจ้านี้เตโอเอนโนเดสครับเตโอเจ้านี้วิ่งมาแล้ว ต่อมาต่อพาราสเกเลียพาราสเกเลียเจ้านี้มาต่อเจ้านี้ได้อยู่ครับแล้วก็ปั่นขวาแล้วมีช่องก็เรียบร้อยเลยครับมาฮะยิงมาก็ยิงกลับมาแค่นั้นเองฮะ ห้าประตูต่อหนึ่งครับผม บอกแล้วแมนยูยุคทันเซอร์เนี่ยแฟนแมนยูบอกเลยว่ามีความสุข นี่ฮะมาถึงก็ยิงกลับสิครับรออะไรครับผม
The net.
ปั่นโค้งโค้ง
It's one of those.
กลางมันเริ่มว่างฮะกลางเริ่มว่างฮะจังหวะนี้กลางเริ่มมาฮะแล้วก็ดึงมาก่อนนะจังหวะนี้ยกเรสไหลมาต่อบอลที่โคพเมอร์พาเมอร์ดึงมาต่อตรงกลางบอลมาต่อที่บอลเบรกยิงเลยลูกนี้ก็เรียบร้อยโอ้โหประตูละหนึ่งครับ โอ้โหโคตรโหดโคตรเดือดโคตรอันตราย นี่ครับบอลโจนี้ครับผมดูฮะ ไหลมาแล้วก็ดูว่าตกมาต่ออยู่นี้แล้วก็
It's a yard of space.
โอ้โหไซก้อยลูกนี้อย่างเดือดเลยครับ นี่ฮะโอ้โหบอลเด้ฮะลูกนี้เขาสุดยอดอยู่แล้วครับ และขอเปลี่ยนตัวผมเอาหน้าของคริสโตโรโดเข้ามาแทนหน้าของโยเคเรสครับพักได้ละโยเคเรสบอลมาต่อโอคาฟอร์ครับมาให้ที่กิบไว้ กิบไว้เจ้าเดียวไงกิบไว้ กิบไว้มาเองเจ้านี้กิบไว้ฝืนเองแล้วก็โอ้โหเป็นไงฮะหนีไม่พ้นคอสตาหรอกบอกเลยแล้วบอลมาต่อนี้บอลมาให้ที่พาราสเกเลียพาราสเจ้านี้โดนตัดข้างหลังแต่ยังไม่ฟาวครับ แล้วบอลมาถึงเตโอเตโอเจ้านี้ดิ้งวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วยังไม่ดี เอาแล้วค่อยๆหาช่องกันไปครับเจ้านี้บอลมองมาถึงเดยองเดยองมาให้ที่โคพาเมอร์พาเมอร์ดึงมาแล้วเจ้านี้ตบมาต่อบอลที่พี่โดเจ้านี้ปั่นขวาดูลูกนี้ไม่ได้ครับโอ้โห บอลมาถึงพี่โดเจ้านี้พลิกมาต่ออีกทีแล้วก็ยิงไอ้ลูกนี้ก็เรียบร้อยผมโรนัลโด เตรียมตัว สู้ โอ้โหสวยงาม นี่ครับบอลเจออย่างนี้ครับผมดูครับจ่ายไปจ่ายมาครับผมแล้วก็
So much power behind it.
นี่ฮะ พี่โดพลิกมาแล้วก็ โชว์ยิงเต็มข้อไปเลยครับ แล้วบอลมาต่อที่กิฟไว้ครับ กิฟไว้เจ้านี้เอาไงครับกิฟไว้ ไหลมาต่อครับบอลมาที่ฮัสซันโอดอย โอดอยแทงมาแล้วบอลมาต่อที่โอคาฟอร์ครับโอคาฟอร์ยิงลูกนี้ก็โอ้โหแล้วก็หมดเวลาครับผม แมนยูชนะฟอเรสต์ด้วยสกอร์เจ็ดประตูต่อหนึ่งครับ เป็นไงสุด
Well, it was all a bit of a canter, to be honest.
ยอดครับผมบุกมาจังหวะนี้ จัดให้ครับ
Dominated pretty much from start to finish, and the result was in little doubt. They'll be full of confidence going into the next round.
ฟอร์มคง ดีต่อเนื่องครับ สถิติของเกมนี้ครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครองบอลที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสยิง สิบเอ็ด ครั้งได้มา เจ็ด ลูกนะครับผมส่งสำเร็จ หนึ่งร้อยสิบเก้า ครั้ง tackle สามสิบสอง ครั้งชนะไป หก ครั้งนะครับเลี้ยงบอลสำเร็จ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ยิงแม่นยำ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็จ่ายแม่นยำอยู่ที่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับผมเกมเจอกับไบรตันนะครับผมเดี๋ยวผมจะ simulate match ไปเลยนะครับผม ตอนนี้ตารางคะแนนเป็นประมาณนี้ครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่อันดับที่หนึ่งครับผมห้าเกมห้าชนะครับผมยิงไป สิบเจ็ด เสียสี่นะครับผมก็ถือว่าใช้ได้เลยครับฟอร์มโคตรเดือดวันนี้เดี๋ยวจะเอาชุดสำรองลงนะครับผมพร้อมแล้วก็สาม สอง หนึ่ง let's go โอ้โหแพ้ไอเชี่ยแพ้ไบรตันไปด้วยสกอร์ สองหนึ่งครับผมฮอยลุนยิงได้หนึ่งลูกฮะโอ้โหเหลือเชื่อ และเกมสุดท้ายของคลิปนี้ครับคุณผู้ชมเราจะมาเจอกับเรอัลมาดริดครับผมในศึก ยู ซี แอล รอบ league phase นะครับตอนนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผมอยู่อันดับที่เจ็ดนะครับผมมีสามแต้มเต็มนะครับถ้าเกมนี้เนี่ยเราชนะได้ด้วยคะแนนที่สูงขึ้นก็น่าจะขึ้นที่หนึ่งได้นะครับผมก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะตอนนี้เรอัลมาดริดครับผมอยู่อันดับที่ยี่สิบแปดอะไรบ้างนะยี่สิบเจ็ดครับคุณผู้ชมมาเกมที่แล้วก็แพ้มาด้วยนะครับโอ้โหก่อนเกมครับคุณผู้ชมทางด้านของมาดริดมาในแผน สี่ สาม สาม Holding ครับกองหน้าเป็นคริยานเอ็มบัปเป้ครับผมปีกขวาโรดิโก้ปีกซ้ายเป็นวินนีซิอุสจูเนียร์ครับกองกลางมีคามาเวนก้าชูอาเมนี่แล้วก็ลูก้าโมดริกครับผมกองหลังมีอาคันจี้จับคู่กับลูดิเกอร์ครับผมแบ็คขวาเวร่าแบ็คซ้ายเป็นแอนดูโรบสันโกเป็นตีโบกูตัวครับห้าเกมล่าสุดนะครับผมชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะเกมที่ห้าก็ยังไม่ได้แข่งนะแข่งกับเรานั่นเองครับ Tactical Preset มาโดยแบบติกิตากะนะครับคุณผู้ชม key defense นะมีสองคนครับผมเวร่ากับคามาเวนก้าครับ key attack สามคนครับผมก็คือแนวรุกทั้งสามเลยครับผมวินนีซุสจูเนียร์เอ็มบัปเป้แล้วก็โรดิโก้นะครับและในส่วนนักเตะของเรานะครับคุณผู้ชมครับชุดใหญ่จัดหนักจัดเต็มมาบอกเลยค่าความฟิตนี่เต็มเปี่ยมแน่นเปรี้ยเลยครับพร้อมแล้วก็ไปกันเลยดีกว่าครับผม let's go เอาละครับเราอยู่กันที่ซานติเอโกเบอร์นาบิวครับผม เอาละเตรียมตัวลุยกันเลยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเกมสุดท้ายในคลิปนี้แล้วครับ ไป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  let's go ชอมินี่เจอเรื่องไงฮะชอมินี่ แล้วก็แทงขึ้นมาต่อเจ้านี้เข้าตรงกลางมันว่างค่อยๆดึงไปก่อนนะค่อยๆดึงตัวนี้ค่อยๆดึงต่อก็เราเตะเคลียร์ทิ้งก่อนเลยครับเพื่อความปลอดภัย บอลมาที่คามาเวนก้าครับวินิซิจูเนียร์ มาต่อเจ้านี้ครับค่อยๆฮะค่อยๆครับจูไปแฮมจูไปแฮมเจ้านี้โดนเข้าต่อแล้วไปต่อได้ลูกนี้โอ้โหชิบหายคอสต้ายังเซฟได้ครับ แล้วบอลมาต่อนี้อาวาโรครับอาวาโรเจ้านี้จ่ายคืนมาต่อที่จูไปแฮมจูเจ้านี้ยิงไกลเลยแล้วกันก็ยังไม่ตรงกรอบครับ บอลไหลมาต่อบอลมาให้ที่โยเคเรสโยเคเรสมองแล้วมองแล้วเจ้านี้เพื่อนอยู่สวย แล้วมาต่อข้างล่างสวยฮะบอลมาที่เตโอเตโอมองแล้วเตโอมองแล้วจะเอาไงฮะเตโอดึงกลับมาก่อนแล้วไหลมาต่อนี้ได้อยู่ไหมได้อยู่ไหมได้อยู่บอลมาที่บอลเด้ยิงเลยลูกนี้ขวาโอ้โห ยังไม่ได้ฮะ วินนีซุจูเนียร์ คืนมาต่อบอลมาที่โรเบอร์สันครับและตบคืนมาต่อบอลที่จูแฮมจูเจ้านี้เอาไงจูเจ้านี้เอาไงฮะมาเองมาเองเจ้านี้โรดิโก้ไหลมาต่อแล้วยิงลูกนี้โอ้โหคอสต้ายังเอาอยู่ครับ บอลไหลลงมาต่อแล้วข้างหน้ามันโล่งครับเอาละบอลจะพลิกมาต่อแล้วไปต่อครับบอลมาถึงเนี้ยได้อยู่ให้โยเคเรสไป โยเคเรสมีความเร็วจุดนี้โยเคเรสดึงดึงแล้วไหลมาต่อผมบอกว่ายิงลูกนี้เรียบร้อยครับผมโอ้โหหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ วู้ โอ้โหสนามเงียบกริบเจอโคพาเมอร์ซัดเข้าไป โอ้โหนี่ครับบอลเจนี้ผมโยเคเลสใช้ความเร็ววิ่งมาพลิกมาต่อนี้แล้วตบมาต่อนี้โคเมอร์บอกจัดให้ฮะเขาซ้ายสั่งหารอยู่แล้วลูกนี้ โอ้โหโคตรสวยโคพาเมอร์ แล้วบอลมาที่วินิซิจูเนียร์ครับวินิซิเจ้านี้เอาไงครับวินนี่เปิดมาต่อบอล drop มาต่อจังหวะนี้บากาโยโก้ยังมาต่ออยู่นี้ได้ไหมได้ไหมไม่ได้ครับแล้วก็จังหวะนี้โอ้โหยังได้อยู่ได้ส่วนเลยครับผมจังหวะนี้มา แล้วบอลมาที่คาราสเกเลียคาราสบอกกูไปเองครับผมจังหวะนี้ได้อยู่คาราสบอกกูไปเองครับ ดึงมาหนึ่งดึงมาหนึ่งจังหวะนี้มาแล้วเขามาแล้วเขามาแล้วเราต้องยิงก่อนเลยแล้วกันลูกนี้เรียบร้อยเลยโอ้โหคาราสเกเลีย สองประตูต่อศูนย์ครับ โอ้โหเป็นไงฮะเลี้ยงและยิงอย่างคม นี่ครับบอลจะให้ดูครับผมมาเองฮะเดี๋ยวนี้มาเองฮะโอ้โหเบอร์สามวิ่งตามมาแล้วแต่ก็โอ้โหเรายิงคมกว่าฮะ เขายังมองเพื่อนหาตัวจ่ายอยู่ครับแล้วบอลมาต่อนี้ถึงวินิซิจูเนียร์ วินิตอกมาต่อจากนี้แล้วก็เข้าเลยลูกนี้ได้ไหมโอ้โหเข้าวึดครับผม บอลมาที่วินิซิจูเนียร์ วินนี่จังหวะนี้จ่ายมาต่อตรงกลางบอลมาที่บากาโยโก้ครับ บากาโยโก้ดึงมาแล้วดึงมาแล้วจังหวะนี้ไปไหนอ่ะเสร็จดีครับผมมาตายเดินลึกครับผมดักได้มาตายเข้ากลางก่อนเลยบอลมาต่อนี้ได้อยู่บอลพิฟกินเดยองเดยองมองแล้วแล้วยกข้ามมาต่อนี้สวยครับแล้วก็จับยัดไปเลยลูกนี้ก็เรียบร้อยเลยครับโยคเลนะสามศูนย์ครับโอ้โห โอ้ยเจอลูกสวนแต่ละลูกบอกเลยเดือดทั้งนั้นแล้วแมนยูเรา โอ้นี่บอลจีผมเฟรนกี้ดิยองยกมาโอ้โหเป็นไงฮะโคตรแม่นครับ โยคเลสแกจับแล้วก็วอลเล่อย่างคม แล้วบอลนี้โยนข้ามมาโคตรแรงครับบอลมาต่อได้อยู่ฮะเดยองเดยองแทงมาต่อนี้สวยครับบอลมาถึงนี้โคพาเมอร์ เอาแล้วผมพาเมอร์มองแล้วพาเมอร์มองแล้วตัวนี้ช่องเล็กๆได้อยู่บอลมาถึงตรงนี้ไปที่โยคเลสยัดไปเลยกันลูกนี้ยัดอีกทีลูกนี้ไม่ได้ครับโอ้โห ฝั่งตรงข้ามเปลี่ยนตัวผมเอาจามามูเซล่าเข้ามาแทนคามาแวงก้าครับ ส่วนฝั่งเราก็คงเราเอาเลนนี่โยโรเข้ามาแทนมาตายเดลิกครับ บอลมาให้ที่เตลเดส ค่อยๆฮะเรานี่ใกล้จะปิดเกมได้แล้วผมสวยๆเลย รับบอลมาต่อนี้คารัสเคเลียคารัสมองช่องตรงนี้ตรงกลางมีช่องอยู่ฮะบอลตกมาต่อโคเวอร์ปั่นซ้ายดูลูกนี้โอ้โหไม่ได้เป็นปั่นขวาแทนครับ อ่าแล้วบอลมาต่อตรงนี้เอาไงครับบอลมาที่บากาโยโก้ครับบากาโยโก้ยิงไกลต่ออยู่นี้ก็ไม่มีอะไรครับมาเข้าทางแมนยูต่อเหลือสองนาทีสุดท้ายครับผมจังหวะนี้คารัสเคเลีย ไหลมาต่อบอลที่โยเคเลสครับโยเคเลสดึงมาก่อนดึงมาก่อนมองคารัสเคเลียไว้ฮะแล้วก็ยกข้ามมาต่อนี้โอ้โหคารัสเคเลียมาแล้วตัวนี้แล้วก็ตบมาต่อแล้วก็ยิงมาลูกนี้เรียบร้อยผมปิดฉากกันสี่ศูนย์ เรียบร้อยครับผมปิดกล่องครับแมนยูฮะเดือดเดือด โอ้เนี่ยบอลนี้ยกข้ามมาต่อดูคารัสเกียรับแล้วก็ตบมาต่อจากนี้โอ้เรียบร้อยเลยครับ พาเมอร์มารออยู่แล้ว และก็หมดเวลาครับผมโอ้โหฟอร์มดีฮะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะเรอัลมาดริดด้วยสกอร์สี่ประตูต่อศูนย์ครับ โอ้ยเป็นไงฮะ
In the driving seat now.
เอาไม่อยู่หรอกครับบอกเลยแมนยูชุดนี้
Next couple of games, and they'll be in the knockout stages.
จากซีซั่นแรกที่ไม่ค่อยเก่งนะครับผมจนมาถึงตอนนี้บอกเลยว่าทีมโคตรโหดอะ ของพาเมอร์ครับผมสองลูกครับผมในเกมนี้ฮะ
Understanding of how to find space.
สถิติของเกมนี้ครับคุณผู้ชมฮะแมนยูครองบอลอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสยิงแค่ แปด ครั้งแต่ได้มาถึง สี่ ลูกเลยนะครับส่งสำเร็จ เก้าสิบเจ็ด ครั้ง tackle ยี่สิบเจ็ด ครั้งชนะไป หก ครั้งนะครับเลี้ยงบอลสำเร็จ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ยิงแม่นยำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ส่งยำอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมใช้ได้ โอเคครับคุณผู้ชม part นี้เราก็ไว้กันเป็นประมาณเท่านี้นะครับผมก็เป็นบ้างคุณผู้ชมชอบกันหรือเปล่าครับก็ชอบแน่ก็อย่าลืมมาเชิญกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง SacrificeGamer ครับคุณผู้ชมเดี๋ยว part หน้าเรามาลุยกันต่อครับบอกเลยว่า part นี้ฟอร์มดีโคตรๆนะตัวใหม่ที่เข้ามาก็ฟอร์มดีโหดๆสุดๆเลยนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามกันในตอนต่อๆไปกันด้วยนะครับแล้วเจอกันนะครับผม